สวัสดีจ้า แม่แอนวิถีบ้านนามาแล้วจ้า มื้อนี้แม่แอนก็ได้กล้วยมาจากในป่าเนาะจ้ะ กล้วยในป่ามาจากสวนหลังบ้านเฮานี่ล่ะ เฮาได้กล้วยมาหลายจ้ะ สุกคาเครือ กินบ่ทันค่ะ มื้อนี้แม่สิพาแปรรูปกล้วย เฮ็ดแบบง่ายๆ บ้านๆ เฮาเนาะจ้ะเนาะ สิพาเฮ็ดกล้วยตากจ้า เฮาได้กล้วยมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็จะมาปอกกล้วยจ้ะ ปอกเอาเปลือกออกก่อนนะคะ เอาเส้นกล้วยออกนะจ๊ะเนาะ วางใส่ถาดเลยนะคะ กล้วยมันสุกคาต้นเนาะจ้ะเนาะ มันกินบ่ทัน เฮาอยู่บ้านนอก เฮากะพื้นที่เฮาหลายค่ะ เฮาก็มีวิธี มื้อนี้แม่สิพาตากกล้วยจ้ะ ตากแบบบ้านเฮา แบบเฮาบ่มีหม้ออบเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิตากแดดเฮานี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิพาตากกล้วยกันนะคะ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเนาะ ใส่บ่ได้ เฮาบ่เอา เฮาปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เฮาสิเอาไปล้างทำความสะอาดกันค่ะ พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนจ้า ขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะ แม่แอนสิใส่ถุงพลาสติกนี่แหละค่ะ แล้วก็เอากล้วยใส่ลงไปจ้ะ แล้วเราก็ค่อยๆ ทุบจ้ะ อย่าทุบแฮงนะจ้ะ ค่อยๆ เฮ็ด ทุบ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  เฮาใส่ถุงหูหิ้วจั่งซี้เด้อค่ะ คันเฮาใส่ถุงแกงแล้วมันมื่น ออกมาจะได้ลักษณะนี้ พักไปก่อน ได้หนึ่งชิ้นแล้ว ประมาณนี้แหละจ้ะ เหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆทุบนะจ๊ะ จะทุบ ค่อยๆเฮ็ดเด้อค่ะ มันสิเละ ถนอมอาหารแบบง่ายๆจ้ะ แบบบ้านเฮา เฮาบ่มีเตาอบเนาะ บ้านนอกเฮาก็จั่งซี้ล่ะค่ะ กล้วยมันหลาย เฮาต้องหาวิธีแปรรูปอาหารค่ะ เฮาบ่มีเตาอบเนาะ เตาอบเฮาบ่มี เฮาก็ต้องใช้วิธีนี้ กด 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 นี่ค่ะ ได้แล้วสองชิ้น นี่ล่ะค่ะ เฮาทุบไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะนำไปตากแดดจ้ะ เฮาสิตากใส่กระด้งเนาะ เพราะว่าคันเฮาตากใส่นี่มันเป็นน้ำเนาะจ้ะ ตากใส่กระด้งมันจั่งสิ น้ำมันจั่งสิระเหยออกค่ะ เดี๋ยวเฮาสินำกล้วยไปตากแดดไว้ก่อนเด้อจ้า เฮาตากกล้วยมาครึ่งมื้อแล้วเนาะจ้า เฮาสิมากลับกล้วยกันจ้ะ กลับข้างลงเนาะจ้ะ กลับเสร็จแล้วเอาไปตากแดดต่อจ้า กล้วยตากวันที่ 2 แล้วจ้า เฮาก็สิมาพลิกกลับด้านคือเก่าแล้วจ้า ตากได้ครึ่งมื้อแล้วเนาะ เฮาก็มาพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นจ้า กลับด้านเสร็จเรียบร้อย เฮาก็เอาไปตากอีกมื้อหนึ่งจ้า เป็นมื้อที่ 2 เฮาตากกล้วยมาได้ 3 มื้อแล้วจ้า มื้อนี้เฮาสิเก็บกล้วยกันจ้า เสร็จแล้วเนาะจ้ากล้วยตากของเฮา วิธีการถนอมอาหารแบบง่ายๆ แบบวิถีบ้านนาจ้า ในคลิปนี้แม่แอนก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีจ้า